บทเพลงนี้มียอดวิวมากกว่า 300 ล้านวิว พร้อมไหมลูก
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ขอกำลังใจให้น้องด้วยครับ
เนิ่นนานเท่าไรไม่รู้ที่รอเธอ ฉันจำไม่ได้ ที่จำได้ดีคือฉันมีเพียงเธอ แม้นานสักแค่ไหน จะอยู่ที่ใดยังรักกันไหมฉันไม่รู้ แต่ที่รู้คือฉันนั้นยังไม่เปลี่ยนใจ ยังอยู่ตรงนี้ถึงแม้จะเหงาและเดียวดายไม่ผิดใจไหมที่ฉันจะยังรักเธอ ไม่ว่าเธอกับฉันวันนี้จะอยู่แสนไกลก็ยังจะรอยังมีความหวังยังคงไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าใครจะมองว่าฉันงมงาย ฉันก็ยังเหมือนเดิม แล้วเจอในช่วงของไลฟ์ TikTok นะ 6:30 ถึง 2 ทุ่มด้วยนะ ไม่เหมือนฉัน ฉันห้ามไม่ได้ แต่ฉันจะมีชีวิตเพื่อรอเธอ แม้วันสุดท้าย เกิดมาได้เจอคนที่ตามหามานานแสนนาน ทำให้รู้ว่าเธอมีค่ามากแค่ไหน ที่อยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เหลือใคร ไม่ผิดใจไหมที่ฉันจะยังรักเธอ ไม่ว่าเธอกับฉันวันนี้จะอยู่แสนไกลก็ยังจะรอยังมีความหวังยังคงไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าใครจะมองว่าฉันงมงาย ฉันก็ยังเหมือนเดิม